สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายเชิดศักดิ์ชูศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นำข้าราชการพ่อค้าประชาชน เปิดกรวยดอกไม้ ถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ และกล่าวนำถวายพระพรชัย ต่อหน้าพระบรมฉายาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเก้า พรรษา สิบสอง สิงหามหาราชินี เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งนี้ยังได้จัดพิธีพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับผู้แทนหมู่บ้านชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน สำหรับใช้เสริมสร้างความเข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้าน ให้เกิดความยั่งยืน พร้อมกับมอบโล่เกียรติคุณแม่ดีเด่น ให้กับนางณัฐหทัย ยงค์สงวนชัย แม่ผู้ทำประโยชน์ต่อสังคม และนางจันทนารีภูลทรัพย์ นางนิพาใหม่โสภา ซึ่งได้รับโล่แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่ครอบครัวมีรายได้น้อย ขาดแคลนทุนทรัพย์ และยังไม่เคยได้รับทุนการศึกษาจากที่ใดมาก่อน จากเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับอาชีวศึกษา และระดับปริญญาตรีเข้ารับทุนกว่า สองร้อยหกสิบสี่ ทุน สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
วันแม่ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ